สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพ็ญกับน้องต่อกับป้าน้อยก็พากันมาไล่ปลาไล่มองเนาะจ้า น้องต่อสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ เขาเจ้าก็พากันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบอกแล้วหมดละจ้า เพิ่นก็เอางัวเอาควายมาเลี้ยงเนาะค่ะ เพิ่นอยู่นำท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศบ้านนอกของเฮาเด้อจ้าเด้อ ถึงบ่ ว่าน่ะได้ตำแล้วเด้ เดี๋ยวบักหลาถามแม่อยู่ฝั่งนั่นพ่อได้เหรอ ปลาหยังไอ้น้อย
ปลากระเดิด
ปลากระเดิด
เดี๋ยวไปปลดเอาปลาดุกกัน
แต่เดี๋ยวมีโตใหญ่คัก แต่ว่ามันอยู่บ้านนั่นเนาะ มาหาปลาก็ตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
พ่อ พ่อ พ่อ
ตอนนี้กำลังยามกลับค่ะ ยามกลับไปกลับมาเนาะ พอเวลาเฮากางสิก็ยามกลับไปกลับมา บักหลาย่างบนถนนน่ะลูก เร็วลูกเร็ว เออ ย่างไปบนถนน เดี๋ยวแม่ย่างไปนำพ่อก่อน เออ ไปเลยลูก ได้บ่
สองโต สามโต
สองโต มองนี่หมานก็มองเฮาอันซื้อใหม่ว่าหั่น
ปลากระเดิด
เออ
ไล่ไปพุ่น
เออ
ครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อยามก็ลูก อันเดดิ้นเย็นเด อุ้ย โดดข้าม พุ่น หม่องเก่าเจ้าหั่นล่ะ มันโดดข้าม น้องต่อย่างอันบนถนนเด้อลูกเด้อ หึ ปลาหยังน้อย โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก ปลดดีๆ เด้อ เธอเบิ่งไอ้น้อยตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ ระวังเด้อ ปลาดุกมันมีเงี่ยงเด้ นั่น อันใดโดด เออ ข้อยก็นึกว่าปลาหลุดมือ ตำบ่ล่ะ ตำมองตัวนี้บ่ล่ะวันนี้
พ่อ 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 ตัวจะเลี้ยงปลาดุกแหม
มันเลี้ยงบ่ได้ดอกลูก
แหม
น่ะ พ่อใส่ถุงแล้วลูก
แล้วพ่อ แล้วพ่อ พ่อ เอานั่นมา แล้วพ่อถุงมาพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มื้อนี้เพ็ญก็ให้มาเบิ่งชีวิตอันชาวบ้านของเฮาเด้อจ้าเด้อ การกินหาปลา การอยู่การกินของเฮาเนาะจ้า เปลี่ยนบรรยากาศใหม่จักหน่อยเนี่ยนะคะเนาะ ถืกบ่ อันนี้เพ็ญซูมภาพไกลซื่อๆ เด้อจ้า ปกติก็อยู่ไกลเติบอยู่จ้า
เดี๋ยวบอกหอยอยู่นะ
พ่อ แล้วพ่อผูกมา
ปลาหยังไง ฮะ
ตัวอยู่นี่
ปลาหยังอ่ะ
ปลาสูด
ปลาสูด
เดี๋ยวบอกหัวนี่นะ มันตื่นพยาลี
เออ อันนี้ตัวใหญ่เติบเนาะ
พ่อ
พู้นพ่อใหญ่นั่นก็หว่านอยู่ทางพุ้นจ้ะ
พ่อ
แล้วก็ลังหว่าน แล้วก็หมานคือกัน แล้วก็ได้แต่ปลากระเดิด ปลาขาว ปลานั่นซุแนวล่ะจ้ะ เขาก็ได้คือกันพุ้น ฟึบ
พ่อ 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 พ่อ
พ่อเอาปลาอยู่ลูก น้องต้อนนั่นดีๆ ลูก สิหักของแม่เด้อลูก
หักแล้วนี่ เห็นหักแล้ว
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันหักลูก เฮาก็ยามกลับไปกลับมาจั่งซี้ล่ะจ้า ยามกลับไป ยามอันหัวนี่กลับไปแล้วเฮาก็ไปยามหัวนั่นจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว กูจะไล่ อ๋อ ขึ้นไปเบิ่ง
ใส่เบิ่ง มาเบิ่ง
เอ็นพ่อ พ่ออยู่ น้าพี่แล้วเนาะ
ปึ๊บ
ถือไป จับเอา
อึ๊บ นี่จ้า ผลงาน เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกันจ้า ว่าบ่ฮู้ว่าได้น้อยได้หลายปานใด ตัวน้อยตัวใหญ่ปานใด อันนี้ยามรอบแรกค่ะ น้องต่อเดี๋ยวแม่ให้ไปเบิ่ง เอาวางเบิ่ง
ปลาดุก
แกะเบิ่ง แกะเบิ่ง แกะได้บ่
บ่ได้
แกะได้บ่
บ่ได้
เอาเบิ่งแม่แกะให้
แล้ว
เดี๋ยวแม่สิแกะให้เบิ่ง
บ่ แล้วมันมีปลาดุกบ่
มีลูก พ่อได้ตัวหนึ่งอยู่
หนูต้องเลี้ยงปลาดุก
มันเลี้ยงบ่ได้ดอกลูก เอาเป็นอาหารแล้วไปให้ตามากับยายเนียมกิน
เนี่ย
โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ จับบ่ได้เด้อลูกนี่
บ่
จับบ่ได้เด้อ มันมีเงียง มันปาก ปลาดุก ตัวงามเติบอยู่จ้านี่ นี่
เลี้ยงเอา
เออ บ่เลี้ยงลูก มีปลาดุกปลาอหย่างแน่นี่ ปลาดุกแล้วกะปลาสูด ปลาสูดแล้วกะปลากระเดิด ปลากระเดิดใหญ่
เดี๋ยวปลาสูด
ปลากระเดิดใหญ่สองตัวสามตัว อันนี้ปลาดุก ไปยังไปเลยลูก ไปเลย ไปลงไปเลยลูก โยนมา
หนึ่ง สอง
อึ๊บ เก็บเอาลูก เก็บเอา เก็บได้บ่ เอามึงแม่เก็บเองก็ได้ โอ้ย ต้นน้ำมันยาลาบตัวนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย หลุด อึ๊บ โอ้ย หลุด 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 เดี๋ยวแม่เอาใหม่ก่อน โอ้ย อยู่ในในพี่ ลึกๆ พี่ ปลากระเดือด เอามาถุงมา เอาแกะปากถุงออกลูก นี่ นี่แกะทางนี้ ดึงเสือกทางนี้ออก ดึงทางนี้ออก เออ ดึงส่วนเดียว
เป็น
เออ เดี๋ยว น้องเต้าดึงเท่านี้ เท่านี้ ปล่อยมือข้างนี้ลูก เอาดึงออก เออ เอา โอ้ย น่ะ ตกมือแม่อีกแล้ว อ้าว ใส่ถุงลงไป เอาปิดถุง ดึงสิลูก ถือถุงไป ไปพ่อไปทางพุ้นแล้ว
เอา
ไปยังก็ไป ไปเบิ่งยามอีกอันหัวหนึ่งอีกก่อน
มาอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่เพน
ครับ
นี่ปลาดุกโต
เออ ปลาดุก
ได้ถุง
น้องต้อยจะเอาปลาไปหยังลูก
ไปเลี้ยง
โอ้ย ไปเลี้ยง โอ้
ปลาดุก เนี่ย เลี้ยงในกะละมัง
สิไปเลี้ยงในกะละมัง โอ้ย ตึกปลาเดี๋ยวจะเอาปลาไปเลี้ยง
ปลาดุก
ใส่
นี่
ใส่ ยกขึ้นเบิ่ง น้องต้อยจะเอาไปเลี้ยง ใส่ลูก
ปลาดุก
มาหลายจะไปใกล้มันเด้อลูก มันสิถึงเงียงมันเด้อ
ดูก่อน
ใส่
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกน้อย
นี่ลูกปลา ปลาดุก
ลูกปลาดุกนะลูก ไปเบิ่งพ่อได้บ่ ไปเบิ่งพ่อ
ฮะ แล้วพ่อขึ้นมาเลยฮะ
โอ้ ตัวอยู่
พ่อ ปลาอย่างขาวๆ
พ่อได้อยู่นั่น มาเอาขึ้นมาปลดข้างเทิงนี่ พ่อล้างขาอยู่
เดี๋ยวต้นจะไปหัวพ่อ ฮะ ขึ้นมา
ดึง ดึงช่วยพ่อหน่อยลูก
ฮะ พ่อ
ดึงเบิ่ง ดึงซอยกัน ดึง เออ ดึงพ่อขึ้นมา อ่ะ ปลาอีหยังซะเบิ่ง
ปลากระเดือด
ปลากระเดือด
เออ
ห้าถุง
อ่ะ ถุงใส่ลูก อ่ะ
เอาดี
เออ ถุงใส่
ใส่
ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
เลี้ยงปลาดุก
ฮะ
แหม
ปลาดุกสิเลี้ยงพะนะ บ่ให้ปลาดุก บ่ให้ตามากินติลูก
เลี้ยง
เอาถุงออก เออ
เออ ดิ้น ดิ้น
นี่ตัวหนึ่ง ตัวนั้นหมดแล้วลูก อันนั้นมันนั่น ใบต้นกฐินนะลุง
จับ
จับเอาใส่ลูก จับเอาใส่ ไปกลับบ้านมานี่
เลี้ยงปลาดุก
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ได้ปลากะประมาณแปดเก้าตัวนี่แหละจ้า เดี๋ยวจะไปเฮ็ดให้พ่อกับแม่กินก่อนเนาะจ้า ไปปิ้งจ้า ฮ้อนๆเนาะ อากาศช่วงเย็นๆจังซี่ ปิ้งฮ้อนๆ แล้วก็ทาเกลือซะ แซ่บๆจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ